Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายคนก็คงเล่นเกม League of Legends กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมผมจะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องของ Aurelion Sol ครับ ที่มีการ rework ใหม่ในเกม League of Legends ซึ่งขอบอกเลยนะครับว่าการ rework ครั้งนี้นะครับเป็นการ rework ที่ทำให้ตัวของ Aurelion Sol นั้นน่ากลัวขึ้นมากๆเลยล่ะครับ ซึ่งก็มีหลายคนนะครับผมที่ยังไม่ทราบนะครับว่าตัวสกิลของตัว Aurelion Sol นั้นจะเป็นอย่างไร มีความสามารถอะไรยังไงบ้าง วันนี้นะครับผม Jinzwaru จะพาทุกท่านมารู้จักกับสกิลของตัว Aurelion Sol ที่มีการ rework ใหม่ทั้งหมดเลยครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปดีใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ
เมื่อคุณเล่นเกม League of Legends และคุณต้องการ skin แบบของมันต้องมี ต้องการเติมเงินแบบถูกดีและรวดเร็ว วันนี้ขอแนะนำ Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจ แอดไลน์ได้ที่ richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งแสน คนขึ้นไป หรือว่าเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richmanshop ดอท คอม ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป อัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก และ ไอ จี Richman Shop นะครับ เพียงแค่เข้าเว็บเลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ไอ ดี ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเลือกชำระเงินได้เลย สแกนจ่ายเงิน เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ทั้งเติมถูกเติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้วันนี้ที่ Richman Shop ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัวของสกิลใหม่ของตัว Aurelion Sol กันดีกว่านะครับว่าสกิลแต่ละสกิลของ Aurelion Sol นั้นมีอะไรกันบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องบอกก่อนนะครับผมว่าตัวของ Aurelion Sol นะครับผมเป็น Mage Control ที่ตัวของเกม League of Legends นั้นจะทำการ rework ใหม่ทั้งหมดนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเคยเล่นมานะครับจะรู้ว่าตัวของ Aurelion Sol นั้นมีดวงดาวหมุนรอบตัวไปมานะครับแล้วก็ ultimate ที่ทำการพ่นไฟออกไปข้างหน้าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการที่ตัวของ Aurelion Sol นั้นสามารถ roam ไปช่วยการจัดการกับศัตรูในเลนต่างๆ ได้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ตัวของ Aurelion Sol นั้นสามารถทำได้ดี แต่ว่าการ rework ใหม่ครั้งนี้นะครับผมผู้พัฒนานั้นมุ่งเน้นไปที่จะให้ตัวของ Aurelion Sol นั้นเป็นเหมือนตัวของ Big Boss คล้ายๆกับตัวของ Nasus เลยล่ะครับ เพราะตามตัวของประวัติของ Aurelion Sol นะครับถือว่าเป็นตัวแชมเปี้ยนที่มีอิทธิพลและทรงพลังแทบจะที่สุดแล้วสำหรับตัวของจักรวาล Runeterra ในเกม League of Legends นั่นเองนะครับงานพัฒนานะครับจึงทำการยกเครื่องใหม่ทั้งหมด และตีความตัวของ Aurelion Sol ให้เป็นเทพที่มีความสามารถเก่งกาจในช่วงท้ายเกมนั่นเองนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าสกิลแต่ละอย่างของตัว Aurelion Sol นั้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับเริ่มต้นที่ตัวสกิล Passive ครับกับ Cosmic Creator สกิลนี้นะครับผมตัวของ Aurelion Sol นะครับผมเมื่อไรก็ตามที่ทำ damage นะครับใส่ตัวของศัตรูจะได้รับตัวของ Stardust ขึ้นมาครับโดยตัวของ Stardust นั้นจะให้ความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะครับโดยจะมีทั้งหมด สี่ สกิลครับสกิลที่หนึ่งครับ Breath of Light สกิลนี้นะครับผมจะทำให้การ burst ใส่ศัตรูนั้นทำ damage ต่อ max เลือดที่เป็น damage เวทได้แรงมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนสกิลที่สองนะครับ Astral Flight จะเพิ่มระยะการบินครับสกิลที่สามนะครับ Singularity สกิลนี้นะครับผมจะทำการเพิ่มตัวของพื้นที่การใช้สกิลที่ สาม ของพื้นที่สังหารทันทีนะครับ ก็คือวงในนั่นเอง แล้วก็สกิล ultimate ครับ Falling Star and the Sky Descent จะเพิ่มระยะให้กว้างขึ้นนั่นเองครับ สกิลนี้นะครับหลายๆคนอาจจะงงนะครับว่ามันทำงานอะไรยังไงนะครับ ก็ต้องไปฟังตัวของสกิลอื่นๆก่อน แต่ให้จำ key หลักไว้นะครับนั่นก็คือตัวของ Aurelion Sol นั้นต้องทำการเก็บตัวของ Stardust ซึ่งเปรียบเสมือนการเก็บ stack ของตัว Aurelion Sol ให้เก่งกาจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่สกิลหนึ่งกันเลยครับ สกิลที่หนึ่งครับ Breath of Light สกิลนี้นะครับผมตัวของ Aurelion Sol จะทำการพ่นไฟไปในทิศทางที่กำหนด โดยจะทำ damage เวทใส่ตัวของศัตรูแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ แต่ว่าจะโดน damage เพียงแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นสำหรับศัตรูที่อยู่รอบๆนั่นเอง ก็คือง่ายๆว่าศัตรูที่โดนเผาใส่ตัวแรกจะแรงที่สุดเสมอนะครับรวมเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่ตัวของการพ่นไฟเผาใส่ศัตรูนี้ทำ damage ใส่ศัตรูตัวเดิมไประยะหนึ่งจะเกิด stack ขึ้นมาครับ และเมื่อครบ stack จะทำให้เกิด damage burst ระเบิดขึ้นมา โดยจะเป็น damage เวทซึ่งจะแรงขึ้นตามเปอร์เซ็นต์เลือด แล้วก็จะได้รับหนึ่ง Stardust ในกรณีที่เราทำ damage ใส่ตัวของแชมเปี้ยนจนติดสถานะ burst ตัวนี้นั่นเองครับสกิลนี้นะครับผมถ้าให้แปลความง่ายๆนั่นก็คือตัวของ Aurelion Sol จะทำการพ่นไฟครับผมพ่นแบบพ่นไฟเลยครับแบบพ่นไฟจริงๆครับโดยที่ศัตรูที่โดนนะครับผมถ้าเกิดว่าศัตรูนั้นยืนแช่นะครับผมโดนตัวของ Aurelion Sol นั้นพ่นใส่นานเกินไปเนี่ยก็จะทำให้เกิด damage ระเบิดขึ้นมานั่นเองนะครับโดยจะแรงขึ้นโดยขึ้นอยู่กับตัวของเลือดของศัตรูนั่นเองนะโดยช่วงเวลแรกๆนะครับผมก็ยังสามารถพ่นประมาณได้เพียงแค่ สาม วิกว่าๆนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่ตัวของ Aurelion Sol อัปเกรดสกิลนี้ถึงเลเวลสูงสุดเมื่อไหร่เนี่ยก็ทำให้ตัว Aurelion Sol นั้นสามารถพ่นได้ตลอดเวลาจนกว่า mana จะหมดเลยล่ะครับแต่แน่นอนครับผมว่ามันยังไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์หลักแต่อย่างใดยังเป็นเซิร์ฟเวอร์ทดสอบดังนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับจึงทำให้สกิลนี้นะครับผมเป็นสกิลที่ใช้สำหรับการทำ damage หลักของตัว Aurelion Sol เลยทีเดียว ซึ่งบอกเลยว่า damage ที่โดน proc มาในช่วงท้ายเกมนั้น ตัวไหนก็ระเบิดทั้งนั้นเลยล่ะครับ สกิลที่สองครับ Astral Flight สกิลนี้นะครับผม Aurelion Sol จะทำการบินมาที่ทางที่กำหนดครับ โดยในขณะที่ตัวของ Aurelion Sol นั้นทำการบิน การใช้สกิลที่ หนึ่ง หรือว่า Breath of Light นั้นจะไม่มี cooldown ครับ แล้วก็ไม่กำหนดระยะเวลาในการร่ายด้วย โดยที่ในระหว่างบินนั้นการกดใช้สกิลหนึ่ง damage จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่เรานั้นสามารถมีส่วนในการสังหารหรือว่าสามารถโค่นศัตรูได้เนี่ยภายใน สาม วินาที โดยที่เรานั้นมี damage เข้าไปเสริม จะทำให้สกิลนี้นะครับถูกลด cooldown ไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยล่ะครับ สกิลนี้นะครับผมเราจะทำการเลือกพื้นที่นะครับผมในการพุ่งไปแบบตรงๆนะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับแล้วเราก็จะลอยบนอากาศค้างอยู่แบบนั้นนะครับ โดยเราเนี่ยสามารถใช้ combo กับสกิลหนึ่งในการพ่นไฟไปรอบๆได้นั่นเองนะครับ เรียกเลยว่าสกิลนี้นะครับผมทำให้สกิลหนึ่งนั้นมี damage ที่แรงมากยิ่งขึ้น ดังนั้นสกิลสองจะกลายเป็นสกิลที่สำหรับการเปิดเข้าไปแล้วก็พ่นไฟทำ damage ใส่ศัตรูนั่นเองนะครับ สกิลที่สามครับ Singularity สกิลนี้นะครับผม Aurelion Sol จะทำการสร้าง black hole ขึ้นมาในพื้นที่หนึ่งครับ โดยจะทำ damage เวท แล้วก็จะทำการดึงศัตรูเข้าไปอยู่ตรงกลางเป็นระยะเวลา ห้า วินาทีครับ โดยวงนี้นะครับผมจะถูกแบ่งเป็น สอง ชั้น นั่นก็คือบริเวณรอบนอกและจุดกึ่งกลาง โดยถ้าเกิดศัตรูนะครับผมไปอยู่ที่จุดกึ่งกลาง และเลือดศัตรูเหลือน้อยกว่าที่กำหนดไว้ จะทำการสังหารศัตรูทันทีเลยนะครับ ถ้าแปลง่ายๆมันก็คือ The Collector นั่นแหละครับ โดย Black Hole นี้นะครับผมจะได้รับตัวของ Stardust เมื่อตัวของศัตรูนั้นตาย หรือว่าจะนับเป็นวินาทีในกรณีที่แชมเปี้ยนของศัตรูนั้นอยู่ภายในนั่นเองนะครับถ้าแปลไทยง่ายๆนะครับนั่นก็คือ ตัว Aurelion Sol ครับจะทำการสร้าง black hole ขึ้นมา โดยศัตรูถ้าเกิดว่าอยู่ตรงกลางแล้วเลือดเหลือน้อยกว่าที่กำหนดก็ทำการสังหารทิ้งทันที ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยอยู่ใน black hole แล้วก็จะได้รับหนึ่ง Stardust นั่นเองนะครับ แต่นอกเหนือจากตัวของแชมเปี้ยนแล้วต้องมีการสังหารเท่านั้น ถึงจะสามารถได้รับ Stardust นั่นเอง ดังนั้นสกิลนี้แค่ใช้โดนศัตรูก็ได้รับ Stardust แล้วล่ะครับ โดยการได้รับ Stardust จะมีเงื่อนไขตามนี้ครับ จะได้รับหนึ่ง Stardust ต่อวินาทีสำหรับตัวของแชมเปี้ยนที่อยู่ในวง แล้วก็จะได้รับ Stardust ในกรณีอื่นด้วยนะครับ นั่นก็คือถ้าเราสามารถสังหารตัวของ Epic Monster ได้จะได้รับ สิบ Stardust ถ้าสามารถสังหารแชมเปี้ยนหรือว่า monster ขนาดใหญ่ได้จะได้ ห้า Stardust ถ้าเกิดสามารถสังหารตัวของ minion แบบกลุ่มได้จะได้ สาม Stardust และเกิดสามารถสังหาร minion หรือว่าตัวของ monster ขนาดเล็กได้จะได้หนึ่ง Stardust นั่นเองครับ สกิลนี้ครับผมจะเป็นสกิลสำคัญนะครับที่จะทำให้ตัวของ Stardust นั้นสามารถมีจำนวนเพิ่มมากยิ่งขึ้น และยิ่งเรามี Stardust เยอะมากเท่าไหร่เนี่ยก็ทำให้สกิลอื่นๆของเราเนี่ยมีความสามารถที่เพิ่มเติมมากขึ้นไปนั่นเองนะครับ ดังนั้นสกิลนี้สามารถใช้ได้ทั้งการต่อศัตรูเพื่อจะได้รับตัวของ Stardust หรือว่าจะเป็นการ last shot minion ก็ทำได้ดีนะครับ ดังนั้นสกิลนี้เป็นสกิลที่สำคัญมากๆในการอยู่เลนช่วงแรกๆเลยละครับ แล้วก็มาถึงสกิล ultimate นะครับนั่นก็คือสกิล Falling Star ถ้าเกิดว่ามีการอัปเกรดแล้วจะชื่อว่า The Sky Descent ครับ โดยผมขออนุญาตแจ้งก่อนนะครับว่าตัวของสกิลนี้คือสกิลเดียวกัน แต่ว่ามีการอัปเกรดขึ้นมาได้ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากนึกภาพไม่ออกเนี่ยก็เหมือนประมาณมานามูเนะอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ โดยตัวของสกิล Falling Star นะครับความสามารถนั่นก็คือตัวของ Aurelion Sol จะทำการดึงดวงดาวนะครับผมจากสวงสวรรค์ลงมากระแทกที่พื้นโลก โดยทำการทำ damage เวทแล้วก็ stun ใส่ศัตรูเป็นระยะเวลา หนึ่งจุดสองห้า วินาที แล้วก็จะได้รับ ห้า Stardust ต่อแชมเปี้ยนที่เราใช้สกิลโดนนั่นเองนะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราใช้สกิลนี้โดนศัตรู สาม ตัว เราก็จะได้ สิบห้า Stardust นั่นเองนะครับ และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่เราทำการสะสม Stardust ในตัวของเราเองเนี่ยครบ เจ็ดสิบห้า Stardust เมื่อไหร่ จะทำให้ตัวของ Skill Falling Star เพิ่มความสามารถและอัปเกรดเป็น The Sky Descent นั่นเองครับ โดยความสามารถของ Skill The Sky Descent นั้น จะทำให้ตัวของ Aurelion Sol นั้นทำการดึงมหาจักรวาลขนาดใหญ่นะครับผมลงมาใส่เป็นระดับคอสมอสทำ damage เวทเพิ่มมากขึ้น และเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ และศัตรูที่โดนตัวของอุกกาบาตขนาดใหญ่นี้กระแทกนะครับ จะติดสถานะ knock up ศัตรูเป็นระยะเวลา หนึ่งจุดสองห้า วินาที แล้วก็จะทำการปล่อยคลื่นความร้อนขนาดยักษ์ทำ damage โดยรอบ โดยตัวของแชมเปี้ยนและ Epic Monster นั้นจะติดสถานะ slow เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา หนึ่ง วินาทีนั่นเองครับ เรียกได้เลยว่าสกิลนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าโดนศัตรูแบบจังหนักตึงๆเลยนะครับผมเรียกว่าลอยขึ้นฟ้าและ damage แรงมากๆเลยทีเดียวนะครับและนี่นะครับผมก็คือสกิลทั้งหมดของตัว Aurelion Sol นะครับ ดังนั้นเกิดว่าทำให้เรานั้นมาทำการสรุปกันดูอีกทีหนึ่งครับผมเราจะเห็นว่าตัวของสกิลต่างๆของตัว Aurelion Sol นั้นจะทำให้ต้องมีการเก็บ stack และไปถึงท้ายเกมให้ได้ จึงจะทำให้ตัวของ Aurelion Sol นั้นเก่งขึ้นมากๆเลยล่ะครับ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าช่วงกลางเกมหรือท้ายเกมตัว Aurelion Sol นั้นสามารถเก็บตัวของ Stardust ได้ครบจำนวนเมื่อไหร่ ก็จะกลายเป็น Big Boss เหมือนกับแชมเปี้ยนตัวอื่นได้นั่นเองนะครับและเมื่อไหร่ครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการ rework ครั้งนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขอให้ทุกคนครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends และที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends คิดถึง Jinzwaru
ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือท่านเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวน เพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม ดับเบิลยู ที ซี Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru Crew เพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า